Dekwat999 Studio เสนอ นิทานชาดก พระเจ้า500ชาติ เรื่องมังสชาดก วาทะธรรมของพรานป่านายพรานเนื้อคนหนึ่งเข้าป่าล่าสัตว์ ได้เนื้อมามากมายก่ายกอง จนต้องนำใส่รถไปขายในตลาด เมื่อขับรถมาถึงทางสองแพร่ง ที่นอกประตูเมือง ที่นั่นมีศาลาพักข้างริมทางหลังหนึ่ง ในขณะนั้น เศรษฐีชาวเมืองพาราณสีสี่คน นั่งคุยกันอยู่ ด้วยเรื่องสัพเพเหระต่างๆ ชายทั้งสี่ เมื่อเห็นนายพรานบรรทุกเนื้อมาเต็มรถ ก็คุยโอ้อวดกันว่า ตนสามารถจะขอแบ่งจากนายพรานคนนี้ได้ แล้วลูกชายเศรษฐีคนที่หนึ่ง ก็ออกไปแสดงฝีมือ ด้วยการเข้าไปทักทายว่า เฮ้ยนายพราน ข้าเป็นลูกชายเศรษฐีในเมืองพาราณสี เอ็งจงมอบชิ้นเนื้อให้ข้ามาสักชิ้นหนึ่ง แล้วเองจึงจะสามารถขายเนื้อในเมืองนี้ได้อย่างสบายใจ นายพรานฟังแล้วไม่สบายใจจึงหยุดรถ กล่าวโต้ตอบว่า ธรรมดาการจะขออะไร จากผู้อื่น ผู้ขอต้องรู้จักใช้คำที่น่ารักน่าฟัง แต่คำพูดของท่านช่างหยาบเสียนี่กระไร รสเลอะอย่างกับพังผืดของสัตว์ ดังนั้นข้าให้พังผืดแก่ท่านก็แล้วกัน ว่าแล้วก็เอามีดเฉือนเนื้อพังผืด มอบให้ลูกชายเศรษฐีคนที่หนึ่งไป จากนั้นลูกชายเศรษฐีคนที่สองได้ร้องขอบ้างว่า พี่ชาย ฉันอยากได้ชิ้นเนื้อสักชิ้นหนึ่ง พี่ชายช่วยเฉือนให้ฉันบ้างสิ นายพรานฟังแล้วพอใจ ยิ้มออกมาพร้อมกับกล่าวว่า คำว่าพี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาว เป็นเหมือนอวัยวะของพวกเรา เปรียบได้กับแขนขาของเรา ฉะนั้นท่านจะได้แขนและขาของสัตว์เหมือนกับคำพูด ว่าแล้ว นายพรานก็หยิบขาของสัตว์ มอบให้ลูกชายท่านเศรษฐีคนที่สองไป ลูกชายเศรษฐีคนที่สามออกไปแสดงฝีมืออย่างไม่รอช้าว่า พ่อจ๊ะ พ่อจงให้ชิ้นเนื้อแก่ฉัน บ้างเถิดนะครับ นายพรานฟังแล้วชอบใจ หัวเราะออกมาเสียงดัง พร้อมกับกล่าวว่า ลูกที่เรียกบิดาว่าพ่อย่อมทำให้หัวใจของพ่อหวั่นไหว คำพูดของท่าน ยกให้เราสำคัญดังเช่นหัวใจ ดังนั้นเราจะให้เนื้อหัวใจแก่ท่าน ท่านจงมารับเนื้อไป ว่าแล้วก็เฉือนเนื้อหัวใจ มอบให้แก่ลูกชายท่านเศรษฐีคนที่สามไป สุดท้ายลูกชายเศรษฐีคนที่สี่ก็เดินตรงเข้าไปขอเนื้อ เข้าไปถึงรถนายพราน แล้วกล่าวอย่างคนสนิทสนมกันว่า สหายเอ๋ย ฉันอยากจะขอชิ้นเนื้อของท่านสักชิ้นหนึ่ง ท่านจะให้ฉันได้บ้างไหม นายพรานฟังแล้วชอบใจมากเอามือตบอกแล้วหัวเราะร่า กล่าวขึ้นด้วยความพอใจว่าบ้านที่ขาดมิตรสหายย่อมเงียบเหงา เหมือนป่าที่ไร้สัตว์คำว่าสหายเป็นเหมือนทรัพย์สมบัติทั้งปวงในบ้านเรือนดังนั้นเนื้อทั้งหมดในรถคันนี้เราจะมอบให้ท่านแต่เพียงผู้เดียวมาเถอะสหายเราจะไปส่งให้ถึงบ้านสหายเลยทีเดียวกล่าวดังนั้นแล้วนายพรานก็ให้ลูกชายเศรษฐีคนที่สี่ขึ้นรถแล้วนำไปส่งถึงบ้านเมื่อถึงที่แล้วก็ขนเนื้อลงจากรถมอบให้ลูกชายเศรษฐีคนที่สี่ไปทั้งหมดลูกชายเศรษฐีคนที่สี่ก็ตอบแทนบุญคุณเขาด้วยการที่ให้การนับถือดังมิตรภาพและได้ให้เขาพาลูกเมียนำครอบครัวมาอยู่ด้วยกับตนมาเสวยสุขบนกองสมบัติด้วยกันอย่างเป็นสุขธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคำพูดทำให้คนเราได้ดีได้ชั่วจะได้ดีได้ชั่วเพราะคำพูดพระเจ้า500ชาติเรื่องมังสชาดกวาทะธรรมของพรานป่าฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ช่อง Dekwat999 Studio เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ